มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งคือตัวลูกค้าครับเขาทำประกันตอนเดือนพฤษภาคมปี64 เหตุการณ์ที่เจอก็คือว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาแจ้งให้ลูกค้าเปลี่ยนแผนสุขภาพเขาให้เหตุผลว่าแผนเนี่ยเขายกเลิกแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนเพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนเขาก็จะไม่ต่อสัญญาให้ลูกค้าก็หงุดหงิดแหละอยู่ดีมาบังคับฉันได้ไง แบบเดิมเนาะความคุ้มครองปีละ 1.1 ล้าน ส่วนแบบใหม่เนี่ยบริษัทประกันเสนอให้เพิ่มที่ 3 ล้าน แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่พอใจก็คือเรื่องของค่าห้อง เพราะว่าเดิมเนี่ยบริษัทประกันจ่ายให้ตามจริงหมดแต่แบบที่เสนอใหม่เนี่ยคืนละ 4,000เขาไม่โอเค ถ้าเราดูแค่เนี้ยความคุ้มครองมันมากขึ้น แต่ลูกค้าไม่โอเคกับค่าห้อง แบบที่ลูกค้าถือแบบเก่าเนี่ยที่ไม่ใช่ New Health Standard คือบริษัทประกันเขามีสิทธิ์พิจารณาว่าเขาจะต่ออายุหรือไม่ต่อขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบริษัทประกัน นั่นรวมถึงเรื่องกรณีว่าถ้าเกิดลูกค้าป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปเขาเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับใครที่ถือประกันแบบรุ่นเก่าที่ไม่ใช่ New Health Standard เนี่ยแนะนำเลยนะถ้ายังทำเล่มใหม่ได้และได้รับความคุ้มครอง 100%เหมือนเดิมยังไงก็แนะนำให้ทำเล่มใหม่ดีกว่าเพราะว่าบริษัทประกันเขามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเราตอนปีต่ออายุได้ตลอดและเหมือนในเคสเนี่ยเขาบังคับให้ลูกค้าเปลี่ยนซึ่งแผนความคุ้มครองใหม่เนี่ยมันดีกว่าแผนแรกจริงแหละแต่เขาก็บอกว่าที่ประกันมันก็มากเพิ่มขึ้นด้วยช่วงนี้มันมีประกันที่เป็นแบบ Copayment ก็มันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับแบบประกันรุ่นเก่าที่ไม่ใช่ New Health Standard